บายดีเด้อพี่น้องทุกคนเมื่อีงกะทองกะลงมาเห็ดกับเข่าเนี่มือเศ้าให้พอพคนกินเด้อพี่น้องเด้อแมน่อยเอาเอาไก่กับหมักถั่วต้องเสร็จยังไงเมื่อไนเสีดทอดไก่ครับตหมักถั่วเลยจ้าสบายดีจ้าพาลูกมีรถยจูนะเท่านะบางคนทอดไก่ตำหมักถั่วเอาเอาลงไม้ขบมื่อไน แบ่งให้เราของกินของอยากกับพี่น้องเลยโบแบ่งเรากับโบมีกินนะเราก็หาห้อยอะไรกินเนาทองผงนัวใส่น้วนัวเด้อ<า>เออหม้อกระทะลางมาลงผงข้างหมอไว้ก่อนออมันพืชใช้รถทองเท่ลงงลดเนี่ย ทอดไก่ด้อพี่น้องเนอะใครอีกโอเคนั่นแหละมันสีแทรกนะเฮีอน้องก็กินเัิงนัวเพิ่งเปืองเ,เนอะอืมอืมโคกล่างมาเลอข้างหน่อยเด้อเออโอ้หนังทองนี่เรียบร้อยเนาอเห็ดของกินของอยากนาะงหลวงพง์คันยู่วมพอนีนก็ดีได้น่ะไม่เนะ เราแก่แล้วบอกป้าย oh. ังบดใสาลงเลยทองมึงก่อนนะว่าลงก่อนนะเด็กั้างล้วยอะนนั้นนะนี่พ่อพ่อไอ้เนียบไอ้เฮาดีๆไปล่างมาเรียบร้อยเลยครกอะไรเราเห็ดเราก็บบดล่างมึงคงก็ได้เอาลงลงเออเกลียลงเลยบ้านี้อาบ่วงเกลียใส่เออเออแเลยฮะ แมวยาดแมว่แะละคนทำมันลงมันลดเออเด็กทอดไก่ด้วยพี่น้องทอดไก่ทอดไก่แ่บขนาดเลยทขงเลยเนาะพี่มายืนข้างข่อยพี่ เลยในนั่นเลยยืนพิษ่างกับควนถึกตาแล้วเว้ยชุ่มขึ้นนีขึ้นโอ้ยเนาะนี่เดี๋ยวไปล่างมาลด,ด,ดอทอดไก่แล้วลวก็นชิ้ตั้มมักทั่วเนาะทองเนาะ น้ำหมักถั่วใส่เขาหมักเ่นเดองเ้อมันตั้งแสบเด้อเนี่ยไหนเล่าแน่เพื่อนๆโขกนะกะโอ้ยเอาไว้ทะเละน่ะฮะทางลุงพงนี่ก็ยิบทานให้เฮาเด้พี่น้องเด้พินยิบทานให้เมื่อน,นี้ัฮะได้หาสอบ เงินเอาไปเรียบร้อยแล้วเงินนะ่ะห้กันเรียบร้อยแล้วเงินให้เราขึ้นเอาซาเล่งมาอะนะหาเอาซาเล่งเด้อเดินลุงพงเดินประคานี่เด้อหากระสอบอมันชีวิตจะบอกให้เอาเมื่อไวเนาะเอาเมื่อบบได้ไว้ได้หากระสอบใออบนะพี่น้องไยให้ลุงพงยิบไปก่อนยิบแน่นๆนะนะทานก็ททานบบอยากงามไป้นทานเปียกในพี่น้องไง่ เขาหดเอาวานนี่ป้าเปียกขาดเปียกแน่นเอาไม่ได้เอาขี้ดินใส่เฮาตี่ล uh ุงพงษ์อย่าไปเห็ดโลโลเลยไดบ่แม่นคนอื่นคนไกลใดลุงพงษ์เลยฮะบ่แม่นคนอื่นคนไกลลูกแก้วขดกระเลี้ยงพี่สังขดกระโซยเรือมันทุกอย่างอยู่เขาใจบ่เขาบอกนไงบ่แม่นต์ทุบขี้ดินใส่มุนตุ้ยก็สิใส่เฮ้าเลยมันขาดก็คือมันขาด กระบะกันใหม่บ่พอกะเนาะเรายิบทานแล้วเราจะซื้อไงเรากินข้าวกินน้ำลนแล้วเราจังเราขึ้นเอาซาเลงมาให้เราไปส่งให้พี่น้องรถจักมันเอาเมื่อยยากาไงบวไายดอกเอาเมื่อยไงทานก,ก็ทานไปี่ยไปทางกับเปียกกระยามันเอาเมื่อยฟ่งดดแดดว่าอยู่เพื่อนเราผปุ๋ยเงินทองเห็ดคงกินถ่าอยู่เด้หอหนเด้อ ทำหมกทัว่วทอดไข่หมกทัวกท่วกรบท้องพ่อเลยตี้ก็ใส่สองหมาก,กับพอ่อมักเร็นมัะนาวก็ใส่ครึ่งหนึ่งกับพอ่เอเห็ดไว้โลดนั้นต้มโลดแล้วกับพ่อดีี่จุกเลยได้ทงพักกัน ทอดไก่เหมืกันพี่น้องหมซีซุกเลยละ,ละนั่งท่องฮัดเล่าด้อยพี่น้องด้วยที่เขาลงมาในฮัดให้เล่าอยากคุกคีกันกับพ่อเา่าเราจังอยากมาอยู่น้ำพ่อเล่าให้เรามาคุกคีให้เราอยากมาใส่ชีวิตห่วมกันกับพ่อเา่าอนะเอาฟึกราเราฮัดเ่าให้เราเห็ดกองกินมาสักเครื่องล่างถัวยล่างบัวให้เรานั้นเคยสิ้นกับพ่อเา่เาเราจังอยากมีคราะหผู้ซึกมาอยู่น้ำพ่อเล่าแมนบอกพี่น้องเนาะ อืมนั่นอะไรเอาใส่พักไว้ก่อนอืมขั่วกระว่างโลดขึ้นครับนั่นเออระวังมีดบาดมือไหนเอาโคกมาเอามกเพ็ดดิบมาครับเออใส่หมกเพ็ดแห้งนะมันแซ่บนั่น,น,นเอาไว้ให้เราคืนนี่ไว้ในถุงนี่ก็ได้นี่มักเล่นหักเล่นเออฮะออคือโบกสายไก่ใชะโอ้เนาะมึงพุงเนี่ ต้องฟข้าซ่อมให้นางทองมาใส่ชีวิทห่วมพอเด้อพี่น้องเด้อฝึกซ่อมเราให้เราให้เรา,เราคุ้นเคยให้เราอยากมาอยู่นาให้เราแด้หน้าก่อนไปได้ซ้ำนะ่ซ้นนำนี่รถนี่ซ้ำดำนี่เออใส่ถูกก็ได้ไปไปทอดไก่เ้าสซีซุกเลยเด้อซุกเลยเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยตั้งักทัวเลยบัดเนี่ยเออในขอบเล้า ตัวแ,แกไปเรียบด้วยอพอจุ่มอยู่ดอกอ้าวตูว้มาจากแมวจากไก่มันซุกเล้ยนะไก่กะไปนะฮะแหละเออทำหักถัว่วทงทองเด้อพี่นอ้องพอๆใส่ถ้วยใส่ถ้วยเลยพุ่นเออล่างไปโลดเออนั่นแหละใส่ตากไก่บัดน,นี้ซุกเรียบร้อยพี่น้อง ถ้าคืนเมื่อวานนะเป็นน้ำมันไงเคลียร์ให้กร่องลุ่มเลยนั่าหลักทองเซื่อล่างไว้เลยนี่ปป้งหนึ่งอันหนึ่งครับอะไรก่อนฮะเออนายเราเทไว้เอาใส่ถั่วไว้ให้เราเด้ออือเอาใส่ผ้าขาวล่างอันนี้ก่อนล่างมีดก่อนเอาใบเน็บเมียนอะนักยามันตัวนั้นแซ่เลยแต่ว่มันมัน พอเน็บไวอืมอ่งโคกโคกประเนี๋ยไว้ได้แมวมันกินได้ยังแมวมันสชิปปี้ตาขาวนะงงปะเดีองมบระเดี๋ยอไปไปนั่งกินอยู่หม่องคุณป่ะ มันมีแมวมีกไก่อ้าคือได้แล้วะ่ะเรียบร้อยผ้าเขานังทองเรียบร้อยแล้วของกินนังทองเห็ดทาหมักทัวทอดไกล่ลุยบัดนี้ <laughs> มาลุงพงมาแล้วเลยคินค้านี่แหละกออกฟ้ามัน เอาหมวกลดฟ้ามันเออยังเอายับยับตีบเข่าเอากินกินนั่งยังย่อตี่เออบ่มีศาสตร์เนาะมีศาสตร์นี่ของใครเน่แซ่บบ่ลุงพงศ์แซ่บเหาะใครล่ะกินลดได้บ่จักไก่บ่จักแมวอยู่อยู่นนี้แมวนี้ไก่ได้ดีได้พี่น้องเด้อได้ได้แบบในเพิ่นหารได้แบบไหนคนคนที่หมอห้จิบกินได้เออ พี mm. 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 in mm. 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 yeah. mm ่หลุดไก่เนาะแซ่บบอทอดไก่นะแซ่บบอลลุงพงมันพืชเอาไว้อีกเด้อหันเด้อมันเหลืออันอันตัวทอดนะไว้ทอดอีกเนาะแมวหาแมวหาคนเลยแมวมันก็หิวเนาะซื้อหัวอาหารให้แมวก็ลืมตลอดเลยพี่น้องเอ้ยคอยกันน่ย แซบอยู่บ่ลุงพงลูกสาวเห็ดนันนังทองเห็ดหน่กินนันน่เห็บโอยูห่วมคอยนันู้จักเมดเห็ดของกินของอยากหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำู้จักควมได่ห้องซนหนหูควมนเาทองเอือบนัวอยู่บ่เอือบนะ มันหนักเนาะลุงพงเนาะมันบ่ได้อเนาะมันเปียกน้ำเมื่อตากว้อยู่เพื่อนพอแหละมันสวยเต๋อไปได้ในพี่น้องไว้เลยแดดออกเนี่ยป้าทุกคนทามาสวยๆเนี่ยท้องเลยห่อนขนาดเนาะห่อนแห้งขนาดนี่ก็เงียบสงัดเลยนี่บ่มีห่อนลมเนาะลุงพงเนาะมื้อนี้เนาะลมแรงบ่มีเลยเด้อมื้อนี้เด้อห่อนแห้งขนาดในพี่น้อง กินนมอิ่มรสดทองเมื่ออะจังล่างถวยล่างบวงเลยลวก็แล้วอิ่มเขาเช่าเลยเนาะให้แมวเล้อกระดูกมันัน่ะเด้อแมวหาจะอยู่กับไก่กับแมวกับเป็ดยัวนีย่ะยัวนียอ่อยู่นอะอยู่มองเห็ดกินเนาะทั้งแมวทั้งไก่ทั้งอีสังโ้ยบ่ไว้ดอกเป็นแน่น่ะ แมวกับพ่อแมวดีกได้บอเลี้ยงมาอีกฮะเนาะไปเลี้ยงมาอีกกับป้าตัวจักมาจากไงฮะมาหนักแค่ไหนเนาะลุงพงแมวไหนที่เนาะลุงพงเนาะอิ่มหรือเปล่านานอิ่มไวก็ตกินทองกินให้มันอิ่มลดแซ่บบ่ตาหมักถั่วเจ้าวหาทองเมื่ออาการพอดีเห็ดเวียกเฮือนข่อย ร่างถวยร่างบวงซักเครื่องของเจ้าของเองเด้อนั่นแหละเอาลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปอย่างกัี้พ่อกันคลิปใหม่นะจ้าพี่น้องทุกคน